ผมสุภวัฒน์หงสานะครับกำกับเรื่องแรกที่ฉายนะครับ คือเรื่องมนุษย์โสสิที่ดัดแปลงมาจากพระไตรปิฎกที่เรื่องมีพญานาคแอบมาบวชในพุทธศาสนาครับ แต่ว่าดัดแปลงให้เป็นแนวตามล่าหาความจริงว่าใครกันแน่ที่เป็นพญานาคตนนั้นครับ
สวัสดีครับ ผมตั๊กโสภาเตียนเดชครับผู้กำกับนาคาแมนครับ เรื่องราวก็จะเป็น ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชอบทำความดี แล้วอยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร พลังที่เขามีก็คือพลังแห่งความดี ทีนี้เขาเกิดปีมะโรงเขาก็เลยได้ใช้พญานาคเป็นสัญลักษณ์ในการเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพื่อออกมา ช่วยเหลือผู้คน ครับผม
นักกินสิงห์จัตุรัสครับ กำกับตอนอันทชะ ก็คือเรื่องของ การกำเนิดของพญานาคมีความเชื่อว่าเกิดได้หลายแบบนะครับ แบบหนึ่งก็คือเกิดมาแล้วเป็นไข่ก่อน ซึ่งก็คือเขาก็จะเรียกกันว่าอันทชะ ก็เลย มีกลุ่มวัยรุ่นไปเจอ ไข่ประหลาดนี้ แต่ว่า ถ้าเราจะค้นหาทางอินเทอร์เน็ตรูปร่างของไข่มันจะเหมือนไข่ไดโนเสาร์ ก็เลย ต้อง เขาเรียกอะไร ต้องพิสูจน์กันว่ามันจะเป็นไข่ไดโนเสาร์หรือไข่พญานาคนะครับประมาณนี้ครับ
โดยสบายดี การจนาคำมณีวงศ์ค่ะหรือว่ามินีเป็นผู้กำกับตอนขวัญค่ะ เป็นเรื่องราวของสองแม่ลูกที่ว่ามีความเชื่อที่แตกต่างจากชาวบ้านแล้วได้ทำผิดต่อความเชื่อของชาวบ้านจึงทำให้คนในหมู่บ้านของเขาไม่พอใจ และต้องทำพิธีกรรมบางอย่างตามความเชื่อ และสองแม่ลูกก็ต้อง ไปทำพิธีกรรมตามความเชื่อ หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็ได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด แล้วแม่ของคนเป็นแม่ก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ค่ะ แล้วก็มีกิมมิคก็คือเอาพิธีกรรมทาง ลาวก็คือการเรียกขวัญเข้ามาในเรื่องค่ะ
สบายดี สวัสดีครับผมคือผู้กำกับหนังลาวครับชื่อสุริยงชัยวงศ์เป็นผู้กำกับหนังนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านตอนคนละฟ้าครับซึ่งคนละฟ้านี้ พูดถึงความรักของคนพรานป่านะครับได้หลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง โดยไม่รู้ชื่อเขาและไม่รู้เขามาจากไหนครับ แล้ววันหนึ่งเขาได้รักลูกแก้วลูกหนึ่งแล้วสุดท้ายตอนจบความจริงก็ได้เปิดเผยครับ
ครับผมชื่อ สาธุนาฏศิลป์นะครับกำกับในตอนบั้งไฟผีครับหลังตอนบั้งไฟผีนะครับก็จะเป็นเรื่องแนวความเชื่อของ บั้งไฟนะครับก็จะเป็นเรื่องของ นะครับกับ คุณครูนะครับที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันแล้วลงมา ว่าสุดท้ายแล้วบั้งไฟจะได้
ครับผมวีรพลคำสุวรรณนะครับ ชื่อซุปเปอร์ครับทำตอนแม่นาคนะครับ ก็ เป็นเรื่องราวของคนเชื่อ กับคนไม่เชื่อนะครับ ตัวผมเองก็ เกิดจากความคิดที่ว่าตัวผมเองไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่ปรากฏว่าในบ้านเกิดผมเนี่ยมีรูปปั้นพญานาคแล้วมันทำให้เศรษฐกิจทำให้ชุมชนผมมีความสามัคคีกันดีขึ้น เราเลยไปหาความดีความงามในนั้น ถึงเราไม่เชื่อแต่มันต้องมีความดีความงามในนั้น มันถึงจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวของ แม่กับลูกที่เชื่อกับไม่เชื่อ ในหนังเรื่องนี้ครับ
ครับ แล้ววันนี้ก็คือได้ฉายปฐมฤกษ์แล้ว มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ เป็นตัวแทนก็ได้ครับ
ไงดีโอเคก็ยินดีมากนะครับที่เรื่องราวทั้ง 8 เรื่องนะครับ ได้ถูกเล่าออกไปนะครับ ให้สู่สายตาของผู้ชมนะครับ ทั้งเรื่องราวทั้งของฝั่งผู้กำกับชาวไทยแล้วก็ผู้กำกับชาวสปป.ลาว ซึ่งผมคิดว่าทุกคนได้ดูแล้ว น่าจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ เรื่องราวของชวนให้เชื่อว่าสิ่งนี้มีจริงหรือไม่มีจริง แต่มันมีแง่มุมทางสังคม มันมีแง่มุมทางเรื่องของความรัก มีแง่มุมทางเรื่องของศีลธรรมอะไรหลายๆอย่างที่สามารถถูกเล่ารวมอยู่ในเรื่องของพญานาคได้ นี่คือสารที่ผู้กำกับทั้ง 8 ท่านนะครับ อยากจะส่งไปให้ถึงกับผู้ชมนะครับ แล้วก็อยากจะฝากว่า ให้ลองเปิดใจมาชมดูนะครับ เป็นหนังเล็กๆครับ เป็นหนังเล็กๆที่ไม่ได้มีงบอะไรมากมาย การโปรโมทก็อาจจะน้อยนิดนึง แต่ว่าทำด้วยหัวใจที่เข้มข้นจริงจังของผู้กำกับทั้ง 8 คนนะครับ อยากจะให้ลองมาชมกันครับ ก็เข้าฉายวันแรกก็คือ 9 พฤศจิกายนนะครับ วันพรุ่งนี้ก็ ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ